ปู่ไพวงษ์ยิ้มชื่นใจ แอฟและน้องปีใหม่มาหา สวมกอดแน่นสุดคิดถึงหลาน ถึงก่อนหน้านี้คุณปู่กับหลานจะไม่ได้เจอกันหลายเดือน และเพิ่งเจอกันไปแล้ว โดยล่าสุดคุณปู่ไพวงษ์ก็ได้เจอหลานสาวสุดที่รักน้องปีใหม่อีกครั้ง ที่คราวนี้คุณแม่แอฟทักษอรพาลูกสาวมาไหว้คุณปู่ก่อนที่จะไปเที่ยว เรียกว่าทุกเทศกาลเลยที่จะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักของน้องปีใหม่ที่มาหาปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์โดยปู่ไพวงษ์ได้โพสต์ภาพและคลิปเมื่อน้องปีใหม่มาไหว้สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า ก่อนที่จะไปเที่ยวภูเก็ตกับแม่แอฟทักษอรในวันหยุดยาว โดยปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์โพสต์ภาพยิ้มปลื้มในขณะที่หลานสาวกำลังก้มกราบ รวมทั้งคลิปน่ารักของน้องปีใหม่กราบคุณปู่คุณย่าร่วมเฟรมกันพร้อมหน้า พร้อมกับเผยแคปชั่นอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้หลานสาวสุดที่รักว่าปีใหม่มาสวัสดีปีใหม่และ merry Christmas ล่วงหน้า พรุ่งนี้ปีใหม่จะไปเวเคชั่นที่ภูเก็ตกับมามีเลยมารับพรกับของขวัญวันเกิด ขอให้ปีใหม่มีแต่ความสุขเป็นเด็กดี เป็นที่รักของผู้คนทั่วไป โดยแฟนคลับเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์จำนวนมาก ต่างชื่นชมว่าน้องปีใหม่เป็นเด็กดี มีมารยาท กราบอ่อนช้อยสวยงามมาก
เป็นคนดีของหมามิ อย่าดื้อนะ โอเค โอเค
คุณย่าด้วยคุณย่า
โอ้ย
อืม
อ่า อ่าอ่ามานั่งไหนนั่งก่อน
ขอพรวันเกิด
อ่า อืมอ่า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 วัน อ่าขอให้ปีใหม่เป็นเด็กดีนะคะ เป็นที่รักของทุกๆคน ใครเห็นใครก็รักนะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
Happy New Year and Happy Christmas แล้วก็
วันเกิดใครวันเกิดตัวเองเหรอคะ
สุขสันต์วันเกิดปีเองค่ะ
โอเค สุขสันต์วันเกิด
เที่ยวสนุกไปเที่ยวสนุกโอเคโอเค
ล่วงหน้า
อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยโอ้ยดูท่า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ